L T Vision Lao-Thai News.
ปิดตำนานตลาดเช้า เมื่อไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ แบบ one day trip เราก็ต้องแวะไปประตูไซพระธาตุหลวง แล้วก็จบที่ตลาดเช้า ก่อนข้ามโขงกลับหนองคายในทริป one day นะครับ นับแต่นี้ต่อไปตลาดเช้าที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี ก็คงจะเหลือแค่ตำนานไว้ให้ลูกหลานเล่าขานสืบกันไป เพราะกลุ่มทุนจีนจะทุบสร้างตึกใหม่ใหญ่กว่าเดิม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทฮัวซินพัฒนาจำกัด ได้เซ็นสัญญาสัมปทานพัฒนาตลาดเช้า ตึกตัวยู คือตึกเก่านะครับ ตึกมหนึ่งและตึกมสอง โดยมีอายุสัมปทาน สี่สิบ ปี ท่านซางเซียงหมิง ผู้อำนวยการบริษัทฮัวซิน กล่าวว่าบริษัทจะช่วยเหลือลดหย่อนค่าเช่าระหว่างผู้ค้า สามร้อยสอง ราย ให้ย้ายไปอยู่ตึกมหนึ่งและสอง และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านภูทรง บัวนวงศ์ รองเจ้าครองนครเวียงจันทร์ ได้จัดประชุมผู้ค้าในตึกเก่าตัวยู เพื่อทำการโยกย้ายผู้ค้ามาอยู่ตึกมหนึ่งและมสอง จนกว่าการก่อสร้างศูนย์การค้าหลังใหม่ จะเสร็จตามแผนที่วางเอาไว้ ตลาดเช้าเวียงจันทร์ได้มีการบูรณะสร้างเป็นอาคารหลังใหญ่ คล้ายศาลาวัด โดยทุนช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐ และมีพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเริ่มทำการก่อสร้างแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าตลาดเช้าในตำนานก็คงจะเหลือแต่รูปและความทรงจำที่ดีนะครับ สำหรับชาวสปป.ลาว และคนที่เคยไปประเทศลาว
โปรดกดติดตาม L T Vision ถามข่าวลาวไทย